客
อะไรนะเคอ
客แปลว่ามาเป็นแขกค่ะมาเป็นแขกจั่ว客
ตัวเคอ
จั่ว 客แปลว่ามาเป็นแขก
เสี่ยว ไหลตัวเคอ
ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นเสี่ยวหยางมาทำอะไรคะ
มาเป็นแขก
มาเป็นแขกเดี๋ยวเราดูเขามาเป็นแขกของใครนะคะ
มาเป็นแขก
ค่ะพี่นัทอ่านเลยค่ะ
一天小羊来到小熊家เสียงเจ้า เสียงเจ้า เดี๋ยวนะ เสียงเจ้าเสี่ยว
ถูกแล้วค่ะเจ้า
อ้าวเสียงเจ้าเสียงสงหวานว้า เสียงเจ้าเสียงสงหวาน
ค่ะแปลว่าอะไรคะอีเทียน
วันนี้วันหนึ่ง น้องแกะน้อยมาที่บ้านของน้องหมีน้อย แล้วก็ อยากชวนน้องหมีน้อยไปเล่น
ค่ะ ต้องมี หน่อย เอาอันนี้นะคะ
小熊正在看电视，看到有客人来随ช่วยอ่านว่าอะไร ด้วย
看到有客人来
ช่วย
却一动也不动。
ช่วย一动也不动
เรามาดูเสี่ยวชงทำอะไรอยู่คะ
ดูทีวี
看到
ขั้นเต้ามองเห็น
有客人来
มีหนึ่ง แขกมาหนึ่งแขกหนึ่งคนมา
มีแขกมาถูกต้องค่ะ ไหนคะมีหนึ่งคนตรงไหนคะ
<laughs> อนุว่าเคอร์เรนคือแบบแขก หนึ่ง ไม่
ค่ะไม่หมด เอา
看到有
小熊正在看电视看到有客人来แต่ว่า
ก็คือเห็นว่ามีคนมา เห็นว่ามีแขกมาประมาณนี้ค่ะ
ค่ะเชื่อแต่กับ
อีต้ง
一动也不动ก็คือแปลว่าอะไรคะ动แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้
ค่ะขยับค่ะ ขยับก็ไม่ขยับ
อีต้งเยปุต้ง
ค่ะก็คือไม่ขยับเลยค่ะนั่งนิ่งๆไม่ได้สนใจเลยว่าแขกมาก็ไม่ออกไปต้อนรับไม่ออกไปทำอะไรเลยค่ะ
อืม
ก็คือที่มาของอีต้งเหย่ปูต้ง ทีนี้อันนี้นะคะ
熊妈妈端来一盘水果请水果请小ต้อง请水果小羊吃
ถูกต้องค่ะฉะนั้นแม่ของหมีทำอะไรคะ ตวน เดี๋ยวเราต้องดูรูปนี้นะคะเป็นการยกมือด้วยสองมือค่ะ
ตัวไหลอี
ตวน ตวน ตวนยกมา เหมือนเวลาเรายกถาดนะคะอันนี้คือจานหรือถาด เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้หาย ถูกต้องค่ะ ตวนเป็นการแบบยกมา ตวนอะไร ตวนผานจืยกจานนะคะ เราต้องใช้สองมือยกมาใช่ไหมคะ เป็นการตวน เหมือนกับการยกถ้วยชาของคนจีนเขาก็จะเรียกว่าตวนฉา เป็นการยกด้วยสองมือถึงจะเรียกว่าตวนค่ะ ตวนหลายอีผาน水果เขายกอะไรมาคะ
ผลไม้
ผลไม้请小羊吃
ให้น้องแกะกิน
ถูกต้องค่ะ ทีนี้อันนี้นะคะ
小熊看到有个大苹果，
直接
直接拿起来就吃。
ถูกต้องค่ะ นี่นะคะ
小羊也想吃苹果，可他不好意思说出来。说
非常好ค่ะเสี่ยวชงมองเห็นอะไรคะ
ก็คือ 小熊看到大苹果ก็คือ
ค่ะแอปเปิลลูกใหญ่ 直接นะคะ直接直接ก็คือแบบเป็นคนตรงๆค่ะ
แอปเปิ้ลหนึ่งลูกใหญ่
ถ้าพูดตรงๆเป็น直接直接就แต่อันนี้ในที่นี้จะเป็นก็
อ๋อ
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้อะไรเลยค่ะ ก็หยับหยิบมาเลยเห็นปุ๊บหยิบมาปั๊บเขาจะใช้คำว่า直接
หนา
直接拿起来หยิบขึ้นมาทันที直接คำนี้จะแปลว่าทันทีก็ได้ค่ะ หยิบขึ้นมาทันที
จือเจียน ฉีหลายจิ้วชื่อแล้วก็กินเลย
ถูกต้องค่ะ小羊也想吃苹果
น้องแกะก็อยากกินเหมือนกัน
可他
เคอเคอทาแต่เขาเหรอ
ถูกต้องค่ะ可ก็คือ可是可是แต่เขา不好意思的哦不好意思说出来
ไม่กล้าพูดออกไป
ถูกต้องค่ะ
แต่เดี๋ยวนะ不好意思ปกติถ้าเกิดคำว่า不好意思จะเป็นเหมือน excuse me เนาะ
ถูกต้องค่ะเรื่อง excuse me ขอโทษนะคะเหมือนเรายืนอยู่ในฝูงชนรถไฟฟ้าใต้ดินคนจีนเยอะเอามือแทรกเข้าไป不好意思不好意思不好意思ขอทางหน่อยค่ะ不好意思ค่ะก็คือถ้าพี่แนทต้องการผ่าฝูงชนเข้าไปคือ不好意思แล้วเอามือกวาดเข้าไปเลยค่ะกวาดเข้าไปเลย
อืม
不好意思不好意思
อยากพูดออกไป
โอเคค่ะหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ ทีนี้เสี่ยวหยาง
小羊和熊妈妈说声再见。
ชื่อว่างเตอ
นะคะ
หุยเจียชี่เลย น้องแกะน้อยกับ
ถูกต้องค่ะ
ส่งมามาแม่หมี ซัวเซิงก็คือบอกลากัน
ถูกต้องค่ะ
ไป
เสี่ยวหยาง和熊妈妈说เสี่ยวหยางทำอะไรกับใครคะ
กับ แม่ หมี
เก็บแม่หมี说声再见
เชิงนี่คือมีไว้ทำไมชัวเชิง
เชิงแปลว่าเสียงค่ะเหมือนพูดให้คำพูดมันสวยขึ้น ก็คือ说再见说声ก็คือแบบ
เจียน
你到中国了跟我说一声ก็คือบอกฉันสักเสียงเลยนะขอให้มีเสียงตอบกลับกับฉันหน่อยนะ
อืม แล้วก็ชื่อว่าง
โอเค ชื่อว่างคืออะไรคะ ผิดหวัง
มันทานอะไรกันเนี่ย <laughs> ชื่อว่าจะเสียชื่อเลยกลับบ้านอย่างผิดหวัง
ถูกต้องค่ะเพราะว่าทำไมเขาถึงผิดหวังคะ
อดกินแอปเปิล
ค่ะเขาไม่ได้กินแอปเปิลโอเคเดี๋ยวให้พี่แนทอ่าน
สรุปมัน ไม่ได้มาหา
ค่ะ
ตกลงมันมากินแอปเปิลที่บ้านนี้เหรอ
เดี๋ยวให้พี่แนทอ่านทั้งหมดอีกรอบนึงเลยค่ะ
เสี่ยวหยางหลายชั่วเคอ一天，小羊来到小熊家，想找小熊玩。แม่ใช่ไหม
นะคะ
小熊正在看电视，看到有客人来，却一动也不动。熊妈妈端来一盘水果，请小羊吃。小熊看到有个大苹果，直接拿起来就吃。
直接
直接拿起来就吃。小羊也想吃苹果，可他不好意思说出来。小羊和熊妈妈说声再见，失望地回家去了。
โอเคจ้ะไปฉันค่ะ โอเคค่ะจบแล้วนะคะ อ่านนิทานวันละนิด <laughs> พี่แนทบ้างอีกทีวันไหนคะ พรุ่งนี้พี่แนทบ้างเรียนไหม
พรุ่งนี้เหรอ ก็ว่างนะอันนี้ครั้งที่10แล้วใช่ไหม เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องเป็น 12
กับเรื่อง 12对
<laughs> ฉันงง พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะพรุ่งนี้เวลาเดิมไหมคะ
อืม บ่ายบ่ายสองใช่ไหม
เอ่ม
หรือว่าบ่ายสี่
ได้ค่ะบ่ายสองถึงบ่ายสาม หรือว่าบ่ายสามถึงบ่ายสี่ก็ได้ค่ะ
อ่ะ2 ถึง 3ก็ได้ดูไม่ง่วงดีเวลานี้
ใช่ไหมคะเวลานั้นนึกง่วง
4 โมงเย็นจะได้เป็นง่วงเหมือนเดิม
โอเคค่ะหาหน้า我们明天见
โอเค
啊再见
อ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยน
อ่ะ
tomorrow
对好明天见เดี๋ยวไปฝึก
พรุ่งนี้สอบสดเหรอ
ค่ะเดี๋ยวการบ้านนะคะให้พี่นายไปแต่งประโยคมาอีกค่ะสี่คำที่เราเรียนกัน
โห
因为所以虽然但是不仅而且与其不如อย่างละสามตัวอย่างค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาแก้ประโยคกันด้วย
เดี๋ยวนะฉัน จำไม่ได้เลยอิงเว่ยสวย ซีรัน ตันชื่อ สองเนี่ยจำได้แล้วแต่อันที่สาม เออมันมีอันหนึงเออเฉีย
不仅不仅
不仅而且
ค่ะ แล้วก็อะไรคะ与其
尤其不如
对与其不如โอเคค่ะ非常好
นี่มีสอนต่อไหมนี่
มีค่ะ
โอเค
ไม่เอา
นะคะ
ค่ะ好再见。